ดีครับวันนี้นะครับมาแกะกล่องกันครับตัวนี้พัสดุนะครับอาจจะตรงปกไหมนะนี่มาถึงแล้วนะครับเป็นกระเป๋าแซมโซไนต์นะครับนี่เออทนี่แถมตุก,กาตาด้วยเออตุก,กาตาสวยงามอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาที่แถบมาโอ้สวยงามนะนี่เป็นพวงกุญแจได้เลยนี่เจ้าขอ,องของเราก็คือตัวนี้นี่เลยนะครับ s a m s ซ n i t e ก็สภาพดีไม่มีปัญหาใดๆเป็นกระเป๋าแล็ปท็อปแล็ปทอปตัวใหม่ครับ ใส่โน้ตปุ๊กครับนี่แบ็คแพ็คแบ็คแพ็คนะครับแบ็คอีโค่นี่ก็จะมีนี่มาเป็นกระเป๋าทรงทรงนี้เลยนะครับกันน้ำแซมซอนนายนี่เท่เลยนะครับมีช่อง ใ่ของนะครับนี่โอ้มีหลายช่องครับตัวนี้ใส่ปากกาใส่ทิชซอได้มีช่องเล็กอีกครับมีจดหมายน้อยด้วยเซมโซานเป็นบัตรรับประกันนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ด้วยแถมกระดาษคนระับ นี่ขันกระดาษก็แถมมาเยอะเลยของแถมนะีนออ่มีช่องเยอะครับมาดูด้านหลังก่อนนี่ก็จะมีฟองน้ำครับเป๊ะสะายนะครับนุ่มนี่ข้างหลังด้วยนะครับใส่ของนั้นข้างหลังด้วยอันนี้เอาไว้ใส่กับกระเป๋าเดินทางอะไรประมาณนั้น ีช่องใส่ด้วยมีหูนี่ด้วยนะหูคล้องกุญแจอเ,เออสอดเข้าไปกระเป๋าเดินทางอะ่ะอ,อ,อน,นะครับมาดูภายในตัวนี้ก่อนช่องแรกช่องแรกข้างหลังก่นนี่ก็เอาไว้ใส่แบบท็อปนะครับขนาด15นิ้วได้แหมเราเนี่ สิบห้านิ้วได้ไหมทำไมดูเล็กจกังอ๋อมันขยายได้ครับนี่ครับนี่ขยายได้ครับการกระแทกอ๋อขยายได้ครับขยายได้ขยายให้มันใหญ่ได้มีช่องเล็กด้วยนะครับอันนี้ใส่ดับท็อปนะครับเพื่อนี่ด้วย ขยายมา,อามอา่ออาาอะามาดูช่องสุดท้ายนี่เลยแถมถุงครับถุงลมเฮ้ย <c oughs> <c oughs> ถุงอากาศเป็นใหญ่เลยนะครับตัวนี้ไว้ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรได้นี่เป็นกระเป๋าเดินทางได้แล้วก็ใส่พวก เบตเตอร์เลตปากกาอะไรล่ะอะแดปเตอร์เนาะพวกนี้ใส่อะแดปเตอร์ได้อะแดปเตอร์ใส่ข้างหน้าน่าจะใส่ข้างหน้านะครับใส่ได้หลายช่องครับสุดยอดมากครับนี่ครับนี่เลยกระเป๋าแดบท็อปครับแซมโซนัยนี่ซูข้ามาไก่เห็นไหมแซมโซนัย สุดอยอดครับผลิตจากไชน่าเม็ดอินไชน่าครับเอาของทุกอย่างต้องดีต้องมาจากประเทศจีนถึงจะดีครับสุดอยอดครับขอบคุณครับ